ตอนเด็กๆครับ
ทีนี้เรื่องการเมืองเนี่ยปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
อย่างน้อย2ช็อตที่เขาบอกว่าเห็นแววการปะทะกันเนี่ยนะฮะ
อา
ช็อตหนึ่งก็คือเรื่องกยศใช่ไหม
พรบกยศ
ที่คล้ายๆว่า ทางภูมิใจไทยก็ฉีกแนวไปบอกว่า
อืม
เขาไม่เอาเรื่องของอะไรล่ะดอกเบี้ยค่าปรับไม่เอาเลย
ไม่มีดอกเบี้ยไม่มีค่าปรับเลยด้วย
จนในที่ประชุมครม.สัปดาห์ที่แล้วนี่เรียกว่าชั่วช้าชั่วช้าพอสมควรนะ
ครับ ครับ
ดีว่าพอตอนเลิกประชุมเนี่ยแต่นี่คุยอย่างต่อคุณอนุทิน
ครับ อืม
วันเกิดพอดี
ครับ <chuckles>
ไปรับของขวัญ แต่ว่าสุดท้ายออกมาอย่างนั้นนะครับ
อืม
ช็อตที่2เนี่ยที่จริงประชุมติดกันเลยวาระเนี่ยนะครับ
ครับ
ประชาธิปัตย์ พลังประชารัฐ
ภูมิใจไทย
เห็นคุณอนุทินบอกมีเพื่อไทยด้วยนะ
ครับ
ก็ ไปจี้ขอให้ถอน
อืม
เรื่องของร่างพรบกรรมาธิการกัญชากัญชงออกไป
กัญชากัญชง ครับ
โอ้โหที่คุณอนุทินนี่เดือดเลยบอกว่าการเมืองนี่ก็ไม่เกรงใจกันแล้วล่ะ
อ้อ คุณอนุทินบอกว่าก็ดีเป็นพรรคร่วมด้วยกันแต่ทำแบบนี้ก็จะได้ไม่ต้องใกล้เลือกตั้งแล้วจะได้ไม่ต้องเกรงใจกัน
เอากันชัดๆกันไปเลยเอากันชัดๆไปเลยเนี่ยนะครับปรากฏว่าทีนี้หลังจากนั้นก็
บอกงี้เลย อา ครับ
โอ้โหทุกดอกเลยนะประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยปะทะกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
เนี่ยนะฮะเรื่องของ คุณไปเรื่องไหนก่อนนะ
เอาเรื่องอันนี้ก่อนละกันเรื่องระหว่าง
ครับ
คุณอนุทินกับคุณสาธิตปิตุเตชะเนี่ยนะ
คือ บอกว่าเรื่องกยศเนี่ย
ใช่
ขัดแย้งกันหนักเลยสองพรรคนี้เนี่ยนะฮะปรากฏว่า
ครับ พรบกัญชากัญชงด้วยอืม
ก็เลยดูไปที่กระทรวงสาธารณสุข
ครับ
ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขนี่พอดีพอดีเลยรัฐมนตรีสองท่านเนี่ยนะฮะรัฐมนตรีว่าการในภูมิใจไทย
ครับ ครับ ครับ
คุณอนุทินหมอหนู
รัฐมนตรีช่วยหมอตีประชาธิปัตย์
กับนายช่วยหมอตี คุณสาธิตปิตุเตชะนะฮะ
แล้วที่ผ่านมาสองคนนี้ก็ดูสนิทสนม
ใช่ใช่
อ๋อแล้วครั้งนี้พรรคดูมาสู้รบกันนี่จะยังไงนะ ปรากฏว่าวันนี้คุณอนุทินบอกว่า ท่านหมายถึงท่านรัฐมนตรีช่วยนะน่ารักสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยดูน้ำท่วมอยู่ที่ระยองตลอดผมไม่เคยมีปัญหากับท่านรัฐมนตรีช่วยไม่กระทบการทำงานระหว่างกันในกระทรวงผมเรียกท่านว่าพี่ตลอดท่านก็เรียกผมว่าพี่ตลอด
ครับ ครับ
ยังเกี่ยงกันออกงานเลยนะผู้สื่อข่าวถามคุณอนุทินว่าจะมีการเคลียร์ใจระหว่างพรรคการเมืองอื่นๆอีกไหมคุณอนุทินบอกว่าไม่ต้องเคลียร์อะไรต่างคนต่างทำงานอย่างภูมิใจไทยโหวตกยศไม่ให้คิดดอกเบี้ยเนี่ยก็ไม่ต้องไปเคลียร์ใจกับพรรคที่เขาต้องการให้คิดดอกเบี้ยเพราะต่างคนต่างมีความเชื่อเคารพซึ่งกันและกัน ส่วนเรื่องการถอดวาระพิจารณาร่างกฎหมายกัญชากัญชงเนี่ยนะ ที่มีข่าวนะอันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องร้อนเลยคุณผู้ชม
ครับ
มันมีข่าวลือว่าเบื้องหลังเนี่ยการให้ถอดอยู่ที่ประธานสภาคุณชวนหลีกภัยนะ คุณอนุทินก็เลยบอกว่าแล้วมาถามเรื่องนี้กับผมต่อหน้ารัฐมนตรีช่วยเนี่ยนะ <laughs> ก็บอกว่าทุกคนหวังดีกับบ้านเมืองเรามีสภาเพื่ออะไรก็เพื่อไว้พิจารณาตัดสินแทนประชาชนในเมื่อกัญชาไม่ใช่ยาเสพติดแล้วก็ควรมีกฎหมายมาควบคุมหรือไม่ให้ไปคิดกันนะ
ครับ